สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาทำการขยายพันธุ์ต้นโป๊ยเซียนแคระหนามแหลมกันค่ะ ต้นโป๊ยเซียนแคระหนามแหลม ต้นนี้ก็เป็นสายพันธุ์ดอกดกมากๆเลยค่ะ จะให้ดอกดกทั้งปีเลยนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ วันนี้เราจึงอยากจะมาทำการขยายพันธุ์เพิ่มค่ะ ซึ่งเราเลี้ยงไม่นานเองนะคะ ต้นเขาจะเจริญเติบโตรวดเร็วมากเลยค่ะ แล้วดูสิคะ แขนงออกเยอะมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญคือให้ดอกดก สีสดแล้วก็แดงทนมากเลยค่ะ เราจึงอยากจะปลูกเพิ่มและจะขยายพันธุ์เอาไว้หลายๆกระถางค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ แล้วก็จะนำไปชำในขุยมะพร้าวกันค่ะ เราก็จะเลือกกิ่งแขนงนะคะ ตามลำต้นค่ะ วันนี้เราก็จะหาสักประมาณ สิบกว่ากิ่งค่ะ ต้องการ สิบกว่ากิ่งนะคะ เพื่อที่จะนำไปขยายพันธุ์เพิ่มค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของกิ่งพันธุ์ค่ะ ก็จะเห็นว่ายังมียางไหลอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะค้างเอาไว้หนึ่งคืนค่ะ เราก็จะมาดู อันนี้ค่ะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ ที่เราแช่น้ำเอาไว้แล้วค่ะ เราก็จะเลือกกระถางประมาณ สาม นิ้วค่ะ ในการปักชำของเราวันนี้นะคะเนี่ยค่ะ เมื่อยางเขาแห้งแล้ว เราจึงนำเขามาปักชำได้เลยค่ะ ในส่วนของขุยมะพร้าวก็ยังมีความชื้นอยู่เลยนะคะ อันนี้เราก็จะตวงใส่กระถางแล้วเราก็จะใช้นิ้วนำทางค่ะ เพื่อที่จะเดี๋ยวเราจะนำกิ่งโป๊ยเซียนของเรานะคะ นำมาปักชำค่ะ ขุยมะพร้าวของเราก็ยังมีความชื้นอยู่เลยนะคะเนี่ยนี่ก็เป็นกิ่งที่เรานำมาปักชำได้เลยค่ะ เราก็จะกดโคนสักนิดนึงค่ะ ให้โคนเขาแน่นๆค่ะ ส่วนการปักชำแบบนี้ก็เหมาะที่จะขยายพันธุ์เพื่อจำหน่ายมากๆเลยค่ะ เป็นการขยายพันธุ์ด้วยขุยมะพร้าวนะคะ อันนี้เราก็จะรดน้ำประมาณอาทิตย์ละสองหนพอค่ะ เราก็จะคอยดู ที่กระถางนะคะ คอยรักษาความชุ่มชื้นเขาค่ะ ไม่ให้เขาแห้งเกินนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ ถ้าเขาแห้งไวเราก็อาจจะให้วันเว้นวันก็ได้ค่ะ การให้น้ำก็ต้องดูสภาพอากาศด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูฝน ถ้าฝนตกทุกวัน เราก็ควรที่จะให้เขาอยู่ในร่มค่ะ คอยรักษาความชื้นเขานะคะ อย่าให้เขาชุ่มฉ่ำเกินค่ะ ถ้าชุ่มฉ่ำเกิน รากเขาก็จะเน่าได้ค่ะ ลำต้นก็จะเน่าได้นะคะ อันนี้เราก็จะกดแบบให้หน้า กระถางเขาแน่นสักนิดนึงค่ะ จริงๆแล้วต้นโป๊ยเซียนก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ มีหลายสายพันธุ์แล้วก็หลากหลายสีมากเลยค่ะ บางสายพันธุ์ก็เลี้ยงง่าย ดอกดก แต่บางสายพันธุ์ก็อาจจะเลี้ยงยากนะคะ บางครั้งก็อาจจะดอกไม่ดกเหมือนกันทุกสายพันธุ์ค่ะ เราจึงดูแลและใส่ใจก็แตกต่างกันไปนะคะ ถ้าบางสายพันธุ์ที่ออกดอกยากๆ เราก็จะต้องบำรุงปุ๋ยให้ถึงค่ะ เขาถึงที่จะมีดอกดกนะคะ อย่างสายพันธุ์นี้ที่เราเลี้ยงมานะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ดอกดกมากๆเลยค่ะ โป๊ยเซียนแต่ละชนิดแต่ละสีแต่ละพันธุ์เขาก็จะมีชื่อเรียกของเขานะคะ แต่ละต้นแต่ละสี แต่ก็มีเยอะมากค่ะ เราจึงจำชื่อเขาได้ไม่หมดนะคะ บางครั้งเราซื้อมาแม่ค้าก็ไม่รู้จักชื่อค่ะ เราก็จึงได้มาในนาม เราก็จะเรียกง่ายๆว่าโป๊ยเซียนแคระหนามแหลม เรียกตามเอกลักษณ์ของเขาค่ะว่าโป๊ยเซียนแคระหนามแหลมดอกสีแดงประมาณนี้ละค่ะ ส่วนนี้เราก็ชำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บไว้ที่ร่มลำไรค่ะ แบบนี้ก็เป็นการชำแบบง่ายๆเลยค่ะ เหมาะที่จะชำไว้จำหน่ายมากๆเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้ก็เป็นโป๊ยเซียนแคระดอกสีชมพูนะคะ ต้นนี้ก็เป็นโป๊ยเซียนที่ดอกดกและสวยมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นต้นโป๊ยเซียนแคระสีแดงที่เราได้ชำแล้วเราก็ได้นำมาปลูกเอาไว้นะคะ ในกระถางนี้เขาก็จะมีสองสายพันธุ์ค่ะ ในกระถางเดียวกัน นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราได้เลี้ยงโป๊ยเซียนไว้ค่ะ ให้ดอกดกสวยงามมากเลยค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูหนาวนะคะ ซึ่งโป๊ยเซียนก็จะชอบอากาศแบบแห้งๆ แบบนี้มากเลยค่ะ เป็นช่วงที่ต้นโป๊ยเซียนกำลังเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่ละต้นแต่ละสีให้ความสวยที่แตกต่างกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ